ถ้าดินที่สวนใครดินไม่ค่อยดี ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยโตงาม แต่ก็อยากจะลองปลูกทุเรียนดู เลยกังวลว่าต้นพันธุ์มันก็แพง ปลูกแล้วมันจะตายไหม เราจะเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายทิ้งไปเปล่าๆไหม หรือปลูกไปแล้วกี่ครั้งก็ไม่รอด ใครบอกว่าสูตรไหนดีก็ทำตามก็ยังตายเหมือนเดิม ลองวิธีนี้ค่ะ ทำหลุมพอเพียงสำหรับปลูกทุเรียนไปเลย จากวิธีการทำหลุมพอเพียงที่เราแชร์ไปแล้ว ใครยังไม่ได้ดูไปดูย้อนหลังได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ให้ ในหลุมพอเพียงจะเต็มไปด้วยอาหารและความโปร่งพูนร่วนซุยของดิน แถมยังกักเก็บน้ำและความชื้นได้ดีอีกด้วย ทำให้เราไม่ต้องมาเสียเวลาประคบประหงมต้นทุเรียนเกินไป และโอกาสรอดก็สูงอีกด้วยค่ะ ในคลิปนี้เรายังจะบอกถึงวิธีการดูว่าต้นทุเรียนที่เรากำลังจะเอาลงปลูกต้นนี้จะรอดไหมให้อีกด้วยนะคะ เพราะบางทีการรอดหรือไม่รอดของต้นทุเรียนที่เราปลูก มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับดินในสวนเราหรือวิธีการปลูกของเราเลยก็ได้ค่ะ และในคลิปนี้เรายังจะแชร์วิธีการปลูกทุเรียนในหลุมพอเพียงให้ถึง สาม เทคนิคดีๆกันเลยนะคะ แต่ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จากประสบการณ์ตรงที่เราปลูกทุเรียนในดินถมที่ที่เป็นดินลูกรังปนดินเหนียว ปัญหาหลักๆที่เราเจอก็คือหน้าร้อนดินจะแข็งตัวอัดแน่นมากๆเลยค่ะ พยายามใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปเยอะๆ เพื่อช่วยเพิ่มความชื้นและให้ดินร่วนซุยมากขึ้น ก็ช่วยได้ดีระดับหนึ่ง แต่มันเสียเวลาเราต้องมาดูแลมากเกินไป ดังนั้นทางเราก็เลยจะนำแนวคิดหลุมพอเพียงมาลองปลูกทุเรียนดู โดยวันนี้เราจะให้ถึง สาม เทคนิคกันไปเลยค่ะเทคนิคแรกที่เห็นอยู่ตอนนี้คือหลุมพอเพียงที่เราทำเตรียมหลุมเอาไว้แล้ว จากคลิปที่เราแชร์ไปชื่อว่าทำหลุมพอเพียงหน้าฝนไว้ปลูกพืชแบบไม่ต้องใส่ปุ๋ยอีกเลย โดยเราปลูกตะไคร้ไว้ก่อนแล้ว เพื่อคลุมหน้าดินเมื่อร้อนจัดและช่วยไล่แมลง ห่างออกไป สอง เมตร เราปลูกกล้วยไว้ทิศตะวันตก เพื่อเป็นพี่เลี้ยงไว้บังแดดและให้ความชื้นเมื่อเข้าสู่หน้าร้อน วิธีการปลูกทุเรียนในหลุมพอเพียง ให้เพื่อนๆขุดหลุมให้ใหญ่กว่าถุงทุเรียนเล็กน้อย ส่วนความลึกให้ขุดเพียงแค่หนึ่งในสามของความสูงถุงดินต้นพันธุ์ทุเรียนเท่านั้น ตามที่เราตั้งถุงพันวัดให้ดูเลยค่ะ จากนั้นนำดินที่ขุดออกมาผสมกับปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก คิดเป็นอัตราส่วนดินสามส่วนปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน คลุกเคล้าให้เข้ากัน เกลี่ยดินหนึ่งส่วนลงไปในหลุมใช้คัตเตอร์ตัดก้นถุงออกเพื่อเช็ครากแก้วรากฝอย เราซื้อมาทดลองปลูกในหลุมพอเพียง สาม ต้นนะคะ ต้นทุเรียนต้นนี้สูงประมาณ หนึ่ง เมตร ได้มาจากตลาดนัดราคาค่อนข้างถูกกว่าที่ร้านเลยซื้อมาทดลองปลูกค่ะ ทีนี้เรามาดูรากต้นทุเรียนต้นนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเห็นไม่ชัดให้เราแกะดินออกจนกว่าจะเห็นรากชัดเจนนะคะ ผลปรากฏว่า รากต้นทุเรียนต้นนี้ถือว่าดีงามมากเลยค่ะ รากแก้วไม่ขดงอ รากฝอยเยอะแต่ไม่ขาดลุ่งลิ่ง ไม่ขดงอมากนัก ถ้าเป็นแบบนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ เอาลงปลูกเลย ติดง่ายดีงามแน่นอนค่ะ จากนั้นวางต้นพันธุ์ลงหลุมปลูก ค่อยๆดึงถุงปลูกลูดขึ้นด้านบน ระวังอย่าให้ดินในถุงแตกออกนะคะ แล้วใช้คัตเตอร์ตัดถุงออกได้เลยค่ะ จากนั้นกลบดินลงหลุม โดยกลบดินให้เป็นเนินเหมือนซาลาเปา เพื่อให้มีการ slope น้ำจะได้ไหลลงไม่ไปขังที่โคนต้น อย่ากลบดินไปถมดินที่ติดมากับถุงปลูกจนหนานะคะ ให้เกลี่ยถมเล็กน้อยก็พอ เพราะเดี๋ยวรากจะจม ทุเรียนอาจจะไม่โตหรือโตช้าค่ะ ตามที่เราทำให้ดูเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้หาไม้มาดามต้นไว้ เผื่อมีลมพายุมาต้นจะได้ไม่หักค่ะ จากนั้นก็ให้เราหาท่อ พี วี ซี เจาะรูตามที่เราให้ดูเลยค่ะ หรือจะประยุกต์เอาวัสดุอื่นก็ตามสะดวกของทุกท่านได้เลยนะคะ หาไม้ขนาดใกล้เคียงกัน เจาะรูดินเพื่อนำทางลงไปก่อนแล้วใช้ท่อ พี วี ซี ของเราเสียบลงไปโดยเอาด้านที่เราเจาะรูลงหลุมดินค่ะ ที่ทำอย่างนี้เพราะจะได้ระบายความร้อนของปุ๋ยหมักที่กำลังเกิดการย่อยสลายในหลุมพอเพียง ไม่ให้มาทำลายรากทุเรียน และเป็นการง่ายถ้าเราจะใส่ปุ๋ยน้ำหมักต่างๆลงไปในท่อ แล้วให้ไหลซึมลงไปในหลุมถึงดินชั้นล่าง หรือการใส่ยารักษาโรครากเน่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงหน้าฝนนั่นเองค่ะจากนั้นให้ผสมปูนขาว สาม ช้อนแกงต่อน้ำ สิบ ลิตรค่ะ แล้วนำไปราดรดให้ชุ่มเลยนะคะ การปลูกครั้งนี้เราจะยังไม่ใช้อะไรคลุมหน้าดิน หรือว่าทำสแลนคลุมพรางแสงนะคะ เพราะช่วงนี้ฝนยังตกถี่มาก เดี๋ยวถ้าฝนทิ้งช่วง ถ้าแดดแรงเกินไปเราถึงจะมาทำทีหลังค่ะ ทีนี้มาดูเทคนิคที่สองกันค่ะ กรณีที่เพื่อนๆไม่ต้องการใช้การหมักวัตถุอินทรีย์ไว้ในหลุมเหมือนวิธีแรกก็ให้เราขุดหลุมพอเพียงขนาดมาตรฐานก็คือ กว้างยาว สอง เมตร ลึก หนึ่ง เมตรค่ะ หรือเอาขนาดที่กำลังพอแรงที่เราขุดได้ไม่เหนื่อยเกินไป ก็คือขนาดกว้างสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร ลึก หนึ่ง เมตรก็ได้ค่ะ จะทำเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมก็เอาที่สะดวกเลย ทีนี้ให้เพื่อนๆเตรียมปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก และขี้เถ้าที่มีเศษถ่านผสมอยู่ด้วยนะคะ จากนั้นให้นำปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกโรยรอบๆดินที่ขุดออกจากหลุมให้ทั่ว ตามด้วยโรยขี้เถ้าถ่านให้ทั่วหลุมต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วสับพรวนคลุกเคล้าให้เข้ากันตามที่เราทำให้ดูเลยนะคะ คลุกเคล้าดินเสร็จแล้วให้ผสมปูนขาวราดรดให้ชุ่ม ปริมาณที่เราใช้ก็คือ สาม ช้อนแกงต่อน้ำ สิบ ลิตร หรือขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะหว่านลงดินเลยก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเลยค่ะ เราใช้ปูนขาวราดรดหรือว่าหว่านลงดินก็เพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อราต่างๆไว้ก่อนค่ะ ป้องกันไว้ก่อนเพราะช่วงนี้เป็นฤดูฝนอาจจะเกิดเชื้อโรคเชื้อราได้ง่ายนั่นเองค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยดินลงหลุมพอเพียงได้เลย ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกและขี้เถ้าถ่านจะเป็นธาตุอาหารที่ดีให้กับต้นทุเรียน ทำให้ดินมีความโปร่งพรุนไม่อัดแน่นจนเกินไป และเป็นวิธีปรับความเป็นกรดด่างของดินให้เหมาะสมไปในตัวด้วยเลย ด้วยฤทธิ์สรรพคุณของขี้เถ้าถ่านและปูนขาวนั่นเองค่ะ วิธีการปลูกขุดหลุมให้ใหญ่กว่าถุงพันเล็กน้อย ความลึกก็ให้ขุดลึกเพียงแค่หนึ่งในสามของความสูงถุงดินต้นพันธุ์ทุเรียน เหมือนเทคนิคแรกค่ะ จากนั้นเอาทุเรียนลงปลูก โดยการนำคัตเตอร์ตัดก้นถุงออก เพื่อเช็ครากแก้วรากฝอย ต้นทุเรียนต้นนี้สูงประมาณเมตรห้าสิบนะคะ ตัดเสร็จก็มาเช็คดูรากกันก่อนเลย ต้นนี้รากขดงอมากๆเลยค่ะ ต้นก็ดูสมบูรณ์ดีไม่รู้ร้านเขาอัดปุ๋ยอะไรมาบ้างนะคะ แต่พอมาดูที่รากแทบจะเป็นลมเลยค่ะ จริงๆ ถ้าเป็นร้านที่ดีไม่ว่าจะต้นเล็กหรือต้นใหญ่ ถ้าร้านเขามีความรับผิดชอบเขาจะไม่ปล่อยให้รากขดงอได้ขนาดนี้นะคะ ถ้าเจอแบบนี้เราก็อย่ากลับไปซื้อร้านนี้อีกเลยจะดีกว่าค่ะ ถ้ารากเป็นแบบนี้ให้เราแกะดินออกเลยค่ะ แกะจนให้เห็นจุดขดงอที่ชัดเจน เมื่อเจอแล้วก็ให้ตัดออกได้เลยค่ะ ถ้ารากฝอยมันขดงอหรือว่าขาดลุ่งลิ่งก็ตัดออกด้วยเลยนะคะ ตามที่เราทำให้ดูเลยค่ะ จากนั้นวางต้นพันธุ์ลงหลุมปลูก ค่อยๆดึงถุงปลูกลูดขึ้นด้านบน ระวังอย่าให้ดินในถุงแตกออกนะคะ แล้วใช้คัตเตอร์ตัดถุงออก จากนั้นก็กลบดินลงหลุม โดยกลบดินให้เป็นเนินเหมือนซาลาเปา อย่ากลบดินไปถมดินที่ติดมากับถุงจนหนาเกินนะคะ เกลี่ยถมเล็กน้อยก็พอ ตามที่เราทำให้ดูเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาให้หาไม้มาดามต้นไว้ เผื่อมีลมพายุมาต้นจะได้ไม่หักค่ะ จากนั้นก็ผสมปูนขาวกับน้ำอีกครั้งนะคะ ด้วยอัตราเท่าเดิม แล้วก็นำไปราดรดให้ชุ่มเลยค่ะ เทคนิคที่สองเราไม่จำเป็นต้องใส่ท่อระบายอากาศนะคะ เพราะปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมันเป็นได้ที่เหมาะต่อสภาพดินอยู่แล้ว เทคนิคที่สามเดินทางมาถึงเทคนิคสุดท้ายกันแล้วนะคะ เทคนิคนี้เราจะใช้ต้นกล้วยรองก้นหลุม ซึ่งเราเองก็ยังไม่เคยทำหน้าฝนมาก่อนนะคะ เพราะกลัวโรครากเน่า แต่ครั้งนี้เราจะลองทำดูค่ะ ให้เราขุดหลุมพอเพียงขนาดเหมือนเทคนิคที่สองเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก ต้นกล้วย และขี้เถ้าที่มีถ่านผสมอยู่นะคะ จากนั้นให้นำต้นกล้วยสับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปในหลุม แล้วเกลี่ยดินสักส่วนหนึ่งลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ จากนั้นหว่านปูนขาวให้ทั่วเลยนะคะ เราก็จะหว่านสัก สามสี่ กำมือ เพื่อป้องกันเชื้อโรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะเราทำหน้าฝน ขั้นต่อมาใส่ขี้เถ้าถ่านลงไปในหลุม เพื่อเพิ่มความโปร่งพูนไม่ให้ดินอัดแน่นจนเกินไป จากนั้นโรยปุ๋ยคอกให้ทั่วดินที่อยู่ปากหลุม เมื่อโรยเสร็จสับคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็เกลี่ยดินลงหลุมตามที่เราทำให้ดูเลยค่ะ วิธีการปลูกขุดหลุมให้ใหญ่กว่าถุงพันเล็กน้อย ความลึกก็ให้ขุดลึกเพียงแค่หนึ่งในสามของความสูงถุงดินต้นพันธุ์ทุเรียน เหมือนเทคนิคแรกและเทคนิคที่สองค่ะ ขั้นตอนต่อมานำคัตเตอร์ตัดก้นถุงออก เพื่อเช็ครากแก้วรากฝอยเหมือนเดิมค่ะ ต้นทุเรียนต้นนี้ก็สูงประมาณเมตรห้าสิบค่ะ ตัดเสร็จก็มาเช็คดูรากกันก่อนเลย รากก็ขดงอมากๆอีกตามเคยนั่นแหละค่ะ ให้เราสังเกตดูว่าจุดขดงอเริ่มจากตรงไหนเหมือนเดิม ถ้าเห็นไม่ชัดก็เหมือนเดิมค่ะ แกะดินออกเลยจนกว่าจะเห็นจุดขดงอชัดเจน ตอนนี้เราแกะดินในถุงปลูกออกเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่ารากขดงอมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วคือขอทำใจไว้ก่อนเลยค่ะ ตายรอดคง ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนี่เป็นสาเหตุใหญ่หลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้ต้นทุเรียนของเราปลูกไม่ติด ปลูกกี่ครั้งก็ตายแล้วตายอีก ซึ่งบางทีเราก็อาจจะไปโทษดินที่สวนหรือโทษวิธีปลูกของตัวเองที่ไม่ถูกต้อง เศร้าใจไปตามๆกันประมาณนั้นเลยค่ะ เมื่อเจอจุดขดงอที่ชัดเจนแล้วก็ตัดออกเลยค่ะ ถ้าหากมีรากส่วนไหนขาดลุ่งลิ่งหรือว่าขดงอมากเกินไปก็ตัดออกได้ด้วยเลยเช่นกันค่ะ จากนั้นวางต้นพันธุ์ลงหลุมปลูกค่อยๆดึงถุงปลูกลูดขึ้นด้านบน ระวังอย่าให้ดินในถุงแตกออกนะคะ แล้วใช้คัตเตอร์ตัดถุงออกได้เลยค่ะ จากนั้นก็กลบดินลงหลุม โดยกลบดินให้เป็นเนินเหมือนซาลาเปาเหมือนเดิม และอย่ากลบดินถมดินที่ติดกับถุงมาจนหนาเกินไป เกลี่ยถมเล็กน้อยพอค่ะ ตามที่เราทำให้ดูเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้หาไม้มาดามต้นไว้ เพื่อไม่ให้ต้นไม้หักเผื่อมีลมพายุมาค่ะ วันนี้คงทำให้ดูได้ถึงแค่ขั้นตอนนี้นะคะ เพราะมันทุ่มหนึ่งแล้ว แสงก็ไม่มีฝนก็จะตก ไว้ต่อกันวันพรุ่งนี้ค่ะ เช้าวันต่อมามาดูต้นทุเรียนยังสดชื่นไม่เหี่ยวเฉา เราค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยค่ะ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ให้เราโรยปูนขาวให้ทั่วทั้งบริเวณหลุมเลยนะคะ ตามที่เราทำให้ดูเลยค่ะ จากนั้นให้เราใช้ท่อ พี วี ซี เจาะรูเสียบลงไป เพื่อช่วยระบายความร้อนที่เกิดขึ้นจากการย่อยสลายเหมือนเทคนิคแรกเลยค่ะ หาไม้ขนาดใกล้เคียงกัน เพื่อเจาะรูดินนำทางลงไปก่อน แล้วใช้ท่อ พี วี ซี ของเราเสียบตามลงไปทีหลัง ตามที่เราทำให้ดูเลยนะคะ ท่อที่เราเสียบลงไปนี้ก็เพื่อเอาไว้ให้ปุ๋ยและยารักษาโรครากเน่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงหน้าฝน เหมือนที่เรากล่าวมาแล้วในเทคนิคแรกเลยค่ะ เราจะยังไม่ลดน้ำไม่หาอะไรคลุมหน้าดิน เพราะช่วงนี้ยังฝนตกหนักมากนั่นเองค่ะ ถ้าพื้นที่ของเพื่อนๆไม่มีฝนตกและอากาศร้อนจัด ให้หาวัตถุอินทรีย์คลุมหน้าดินและลดน้ำด้วยนะคะ ทางเราทดลองทำให้ดูสามวิธีเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกวิธีไหนก็ลองเลือกไปปรับทำดูได้เลยค่ะ ส่วนผลลัพธ์อันไหนได้ผลดีที่สุด เราจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆ การทำหลุมพอเพียงอาจจะดูเหนื่อยหน่อยในช่วงแรกๆที่ทำแต่ผลระยะยาวจะช่วยให้เราไม่ต้องมาใส่ปุ๋ยพรวนดินไปนานมากเป็นปีๆเลยค่ะ ที่สำคัญหลุมพอเพียงยังช่วยกักเก็บน้ำและความชื้นได้ดีอีกด้วย เมื่อปลูกติดแล้วเราไม่ต้องมาเที่ยวรดน้ำทุกวัน สองสาม วันครั้งก็ยังได้ค่ะ และจากประสบการณ์ตรงของเราเราติดภารกิจงาน สองถึงสาม อาทิตย์ไม่ได้มาลดน้ำเลยค่ะ ต้นก็ยังไม่ตายเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดผลลัพธ์ดีๆที่เราจะอัปเดตให้เรื่อยๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ไร่รวยสุขก็ขอแชร์เทคนิคดีๆไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ